มีการรวมตัวกันทำคอนเสิร์ตฉลองสิบกว่าปีเฉลียงครับก็มีหนังสืออเดครับนี่หนังสืออเดสิบกว่าปีที่หายไปนั้นแต่ละคนหายไปทำอะไรที่ไหนบ้างก็จะเป็นเรื่องราวของบทสัมภาษณ์ต่างๆนะฮะ เราก็มาถึงช่วงของคนอวดของครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวหนังสือ นำมาอวดเช่นเดิมครับนั่นคือหนังสือของ ตัวโน้ตอารมณ์ดี นามว่าเฉลียงครับเฉลียงเรื่องราวบนแผ่นไม้ครับหนังสือเล่มนี้ครับก็จะเป็นการรวบรวมเรื่องราวต่างๆ ประวัติของวงดนตรีนะครับเรื่องราวของศิลปินนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาตีพิมพ์เป็นหนังสือครับผมใช้ชื่อว่าหนังสือเรื่องราวบนแผ่นไม้ครับในหนังสือเล่มนี้ครับก็จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นครับ ก่อนเริ่มตั้งวงก่อนเริ่มเป็นวงเฉลียงเรื่องราวของการลองทำอัลบั้มชุดแรก กับเรื่องราวของอัลบั้มอื่นๆอีกมากมายกับความสำเร็จจากอัลบั้มเอกเนกและเฉลียงหลังบ้านแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของวงเฉลียงนั่นคือการต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นคือพี่นกฉัตรชัยดุริยมณีครับเข้ามาต่อเติมมาเสริมวงเข้ามาร่วมวงในชุดแบกกบาลครับผมก็มาถึงช่วงของอัลบั้มตะไคร่น้ำสุดขอบฟ้าซึ่งเป็นถือว่าเป็นอัลบั้มสุดท้ายของวงเฉลียงครับผม และหลังจากนั้นครับก็ผ่านไปอีกไม่นานครับก็มีการฉลองอ่าฉลองสิบปีนะครับสิบกว่าปีครับก็มีการนำเพลงของเฉลียงเนี่ยนำมาเรียบเรียงดนตรีใหม่กับศิลปินในยุค เก้าสิบ ในยุคสมัยนั้นครับนำเพลงของเฉลียงครับนำมาร้องใหม่ครับผมมีการรวมตัวกันทำคอนเสิร์ตฉลองสิบกว่าปีเฉลียงครับก็มีหนังสืออเดครับนี่หนังสืออเดสิบกว่าปีที่หายไปนั้นแต่ละคนหายไปทำอะไรที่ไหนบ้างก็จะเป็นเรื่องราวของบทสัมภาษณ์ต่างๆนะฮะ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งกับคอนเสิร์ตเรื่องราวบนแผ่นไม้ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับก็ยังมีเพลงที่แต่งขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นเพลงเรื่องราวบนแผ่นไม้ย้ำคิดย้ำฝันแล้วก็เพลงไม่รักแต่คิดถึงแล้วก็เพลงอีกก้อนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ครับในหนังสือเล่มนี้ครับเนื้อเพลงพร้อมคอร์ดกีตาร์ครับผม มีคอร์ดกีตาร์ให้เราได้เล่นตามนะฮะน่าสนใจกว่านั้นครับนี่ครับมีซีดีแนบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยครับเป็นซีดีรวมอัลบั้มนอกชานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนังสือเรื่องราวบนแผ่นไม้นะครับนี่แล้วก็ หนังสืออเดครับที่ผมเอามาอวดในวันนี้ครับผมนะฮะและนี่คือคนอวดของครับวันนี้อวดหนังสือเรื่องราวบนแผ่นไม้ของวงเฉลียงครับ